สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามสัญญาเนาะ ที่เคยว่าไว้ว่า หลังจากดำนาแล้ว ข้าวสีงามๆ แหน่ แล้วก็สิมาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง แต่ก็บ่ค่อยงามดอก เพราะว่าฝนมันเป็นนำฝนบ่ หรือมันบ่พอปุ๋ยนี่แหละพี่น้อง งามแต่บ่อนงามเนาะ บ่อนเป็นผักก็มีพี่น้องเอ้ย บ่อนตายก็ตายเป็นเดิ่นอยู่ ก็มาเลี้ยงงัวนำ แล้วก็อัปเดตนำเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามากับคุณแม่ ก็คือสิได้ว่างแต่มื้อนี้แหละ มื้ออื่นเฮาก็สิได้ออกดำนาต่อเนาะ ดำนานางมาซาแหละ ทางหลังพี่น้อง ข้าวยังบ่ได้หนาได้ เห็นแต่ขี้ดิน เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ตายเบิด อันนี้ก็เป็นไฮ่หนึ่งผู้ใดหม่องตายนี่พี่น้อง เอือดกิน แต่ก็บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นฮู้เอือดหรือบ่ มันสิเป็นดินดำๆ มาเด้อพี่น้อง แล้วก็สีเข้มๆ เลยเนาะ แม่บักนาบ่สิกินข้าวแล้วได้นะ บ่เนาะ มักกินแท้ๆ ทางแคม บ่อนงามบ่อนขี้ลายพี่น้อง หม่องนี้หาขี้ลายนี่ เห็นแต่ดิน พังเฮาดำก่อนหนาๆ อยู่เนาะข้าว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไฮ่ทางลุ่ม ติดผากพี่น้อง เหลืองเหลือง คิดว่าวิดผาก ยังบ่วิดอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ บ่อนซุมเฮามาแซมใส่นี่ก็งามพี่น้อง เป็นกอเลย อันนี้ก็บ่อนเฮาก่อ ไปเบิดเลย ขาดมือได้เด้อันนี้ บ่ได้อัดน้ำไว้ซ้ำเนาะ ปลาลงเบิดแล้วบ่จัก นี่พี่น้อง มันเหลือง มันติดผาก ส่วนที่เหลืองนี่ก็เป็นบ่อนที่เฮาดำก่อนเนาะ นี่บ่อนที่เฮาดำนำหลังนี่เขียวเขียว เพราะว่าดำแล้วแล้วก็มาแซมข้าว เขียวคักอีหลี หม่องดำก่อนเพียบัดเหลืองเป็นคือผ้าเหยี่ยวคูนี่ ดำก่อนกะบางไฮ่กะงามงาม ดำตำหลังกะขี้ลายบางบ่อน เพราะว่าบ่อนนี้งามอีหลี หน้าไฮ่นี่แข็งแข็ง หม่องนี่คืองามแท้สะ โอ้ เขียวคักเลย กอบักใหญ่บักใหญ่ หม่องน่ะเป็นเดิ่นอยู่โว้ย ฮะ พี่น้อง เป็นเดิ่นอยู่ แต่ไคแน่เนาะ มีน้ำให้นี่ เพราะว่าอัดแหละ เบิ่งแน่กอข้าว ปอ กอบักใหญ่บักใหญ่ คันบ่อนงามเป็นได้แบบนี้คู่ไฮ่คือสิได้ข้าว 100 พู้นแหละ แต่ไปเบิ่งข้างนั้นแล้ว โอ้ย บ่เป็นตา ช่วงหลังนี่ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง แถวเหลืองๆ นี่ บ่อนเหลืองๆ อันนี้แหละเขียวกว่าหมู่ บัดนี้พัดเหลืองกว่าหมู่ เป็นแนวใดบัดนี้ บรรยากาศแดดแดดพี่น้อง ข้าวบางบางพี่น้อง เหลียวเห็นแต่พื้นดิน แต่ก็เขียวอยู่ทางนี้เนาะ บ่แดงคืออยู่หม่องหั้น ผู้งัวอยู่ผู้ งัวกะคันกินในแคมข้าวแล้วก็ม่วนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดเด้อพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนหลายเนาะ มื้อวานนี่พัดหนาว สีหนาวๆ ตอนเช้า เรายิงงัวอยู่ทางนั้น เพิ่นก็กินนำ แล้วก็กัดกกข้าวนำ ข้าวก็ใบสีเบิดแล้วพี่น้อง จักว่าสิถือพาแล้วจักข้าวนี่ จักว่าสิมานเบิดแล้วเนาะ นี่ ไฮ่นี่งามบ่เลยไฮ่นี่ ฮะ งามงาม สองไฮ่นี่งามคักอีหลี ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักสิบเนาะปีนี้ ได้หลายกว่าปีกายนี่ก็ยังไคแน่ นี่บ่อนไฮ่งามพี่น้อง หม่องเขียวๆ นี่งามงาม อยู่หม่องหั้นพัดเหลืองเนาะ โอ้ กอบักใหญ่ ยับลง ยับลงใส่ข้าวห่าน โอ้ย จับหมากกระทุนเบิ่ง และนี่ก็คือตาก้าของเฮาพี่น้อง กำลังงามเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกไปประมาณ 2-3 อาทิตย์พี่น้อง ฝนตกแล้วอีพ่อกะเป่งน้ำลงมาใส่แน่ เพิ่นหากะงามเนาะ อีกบ่โดนกะสิแตกกอใหญ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อพี่น้อง มีแต่ฝุ่นขี้งัวล้วนๆ เนาะ งามๆ เป็นกอคักอีหลี กำลังเขียวเลยนะ เขียวงามกว่าหมู่เลย มาตัดภาพมานาไฮ่นี้ <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็นก้าของเฮาพี่น้อง มันหลกบ่ได้ก็เลยปะไว้แบบนี้ ดำแน่ จ่งเป็นก้าแน่เนาะ หลกยากยาก สะออนนาไฮ่นี่แหละ งาม ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเถียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถึงเวลาพักผ่อนเนาะ เพราะว่ามันเที่ยงแล้ว เพิ่นก็สิได้ขึ้นมาพักผ่อนคือกันหั้นแหละ งัวเฮากะ
แล้วเฮาก็จะได้ไปเลี้ยงต่อเนาะตอนบ่ายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง กะสิได้พักผ่อนคือกันแหละพี่น้อง เพราะว่าจักหน่อยต้องได้ออกไปเลี้ยงต่อเนาะ สำหรับคลิปไปแล้วเด้อ สบายดี